เห็ดแม่ไก่ส้มนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเหมือนเนื้อไก่นะ เนื้ออกไก่ Svaventicka ในภาษาสวีเดนนะคะ หรือว่า Chicken of the Wood ค่ะ เป็นเห็ดที่มีรสชาติหอม อันนี้เราเก็บตอนที่เขาดอกอ่อนนะคะ ดอกอ่อนเขาจะนิ่มแบบนี้นะ นิ่มแล้วก็ละมุนลิ้นมาก สวัสดีจ้า ได้เวลาจัดแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้จะตำน้ำพริกป่นปลานะจ๊ะ อันดับแรกเราก็มาเสียบพริกเสียบมะเขือเทศ หอมและกระเทียม เตรียมเอาไปปิ้งในเตาอบที่คุณแลมโบ้กำลังก่อไฟอยู่นะจ๊ะ เราจะตำด้วยปลาที่เราอบไว้วันก่อนนะคะ คือปลาแซลมอนแล้วก็ปลาซินนะคะ เป็นปลาที่เราตกมาเองจ้า ปิ้งแบบนี้นะคะ แล้วเอาไปปิ้งที่เตาอบ เตาอบของเราก็หมุนติ้วแบบนี้นะคะ เราจะเอาใส่ด้านบนนี้นะคะ เพราะว่าไฟเขาจะร้อนมาช่องด้านบนจ้ะ อันนี้คือหมูแดดเดียวนะคะ เอาออกมาวางไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนค่ะ มีหน่อไม้ต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งมาอุ่นใหม่นะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ อันนี้เป็นในป่าของเรานะ ตามด้วยเห็ดแม่ไก่ส้มหรือว่า Chicken of the Wood นะคะ ในตอไม้ในสวนของเราเองค่ะ แล้วก็มีผักกุ่มนะคะ ผักกุ่มหรือว่าใบเมเปิลอ่อน หรือที่นี่เขาเรียกว่าเลินนะคะ ดีต่อใจจ้า วัตถุดิบส่วนมากเราก็หามาเองนะคะ แม้แต่ปลาที่เราไปตกมาเองด้วยจ้า ก่อนจะตำน้ำพริกก็มานึ่งข้าวเหนียวไว้ก่อนนะจ๊ะ พริกของเรานำไปจี่ก็ได้ประมาณนี้นะคะ จะไม่ให้มันไหม้เยอะจ้ะ แต่สุกแล้วนะคะ แล้วก็นำส่วนที่เป็นพริกลงมาก่อนจ้ะ เกลือสักนิดนึง แหลกประมาณนี้ก็ใส่กระเทียมแล้วก็หอมที่เราเผาไว้นะ <coughs> ตำค่ะ แหลกประมาณนี้นะ เรามาใส่ปลา ใส่ปลา ปลาแซลมอนนะ มันจะหอมแล้วก็มันนะ จากนี้เราก็ใส่มะเขือเทศ ถ้าเราจะเก็บไว้นานๆ ไม่ต้องใส่มะเขือเทศก็ได้นะคะ แต่อันนี้มันมีอยู่ในตู้เย็นแล้วจ้ะ ก็ใส่นิดหน่อย พอได้รสหวานนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมมะนาวค่ะ เสียงเตาคุณแลมโบ้ดังนะ แกให้ต้มไข่ให้จ้ะ แกบอกแกเอาไข่ไปทานที่ทำงาน เรามาบีบมะนาวนะคะ ชูรสจ้า น้ำปลาร้าพัชเจอไรซ์นะคะ น้ำปลาร้า ปลาร้าทำเองต้มเอง เห็นเยอะๆ บอกอีกหลายๆ ครั้งเนาะ ไม่เค็มนะจ๊ะ หอมมาก จากนี้เราก็มาชิมก่อนนะคะ ชิมดู ไม่พอดีเราก็มาเติมเอาค่ะ ความเผ็ดได้แล้ว เค็มก็พอดีพอดี อ่ะ ใส่น้ำปลาหอมๆ สักนิดนึง เพราะเราก็จะได้ทานกับผักไม่เค็ม ได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำเลยนะคะ น้ำอุ่นอะไรก็ไม่ใส่ค่ะ เราจะเก็บไว้ทานนานๆ ได้ ทานไม่หมดเข้าตู้แช่ได้นะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ หมูแดดเดียวนะคะ ทำแล้วเราก็เอาเข้าตู้แช่ไว้ค่ะ อยากจะทานเมื่อไหร่เราก็ออกมาทอดแบบนี้นะคะ อันนี้เตรียมเอาไว้ทานกับข้าวเหนียวตอนเข้าดงเข้าป่านะคะ มันเหลืออยู่ค่ะ หอมก็เลยเอามาทอดต่อ ตอนนี้ก็รอให้ข้าวเหนียวสุกนะคะ แล้วเราก็จะได้มานึ่งผักค่ะ ไปดูไข่ให้คุณแลมโบ้แป๊บเดียว กลับมา เกือบไหม้เลย จ้า <laughs> สามีถามเรื่องอาหารจ้ะ <laughs> สงสัยจะทำผัดกะเพราให้กับจอนนี่ เดี๋ยวไปดูแกกันจ้ะ ได้แล้วจ้ะหมูแดดเดียวทอดของเรา คุณแลมโบ้เตรียมทำแฮมเบอร์เกอร์ทานตอนเย็น หม้อนึ่งอันเดิมนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ จากนี้เราก็จะมาอุ่นหน่อไม้ค่ะ เห็ดแม่ไก่ส้ม ใบเมเปิ้ลค่ะ หรือว่าใบผักกุ่มนั่นแหละค่ะ เราจะใส่กะหล่ำลงไปนะคะ ดอกกะหล่ำก็เพื่อถนอมนะ เพราะว่าคุณแลมโบ้เขาซื้อมาเยอะจ้ะ จากนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานในป่าของเรานะ ที่เราเพาะเองจ้ะ หอมจะซูกินี่ลงไปนะคะ เพราะว่าเป็นการถนอมซูกินี่นี่ซื้อมานานแล้วนะจำได้ไหมคะ แต่เราล้างให้สะอาดนะห่อกระดาษแว็กไว้ค่ะ มันจะเก็บได้นาน นี่นะคะ นี่ปิดไว้คุณแลมโบ้เข้ามาเอาหอมใหญ่ในครัว แกบอกว่ามีทุกอย่าง แกกำลังหั่นเครื่องแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ เรา Vill du ha igen?
Nej. Nej. Det räcker.
บอกว่าคุณต้องการให้ช่วยไหมเขาบอกไม่ต้อง หั่นหอมจ้ะประณีตเกินพี่น้องเอ๋ยนิ้วเอาไว้นะ ไว้ทำงาน หาเงินซื้ออาหารไทยให้เมียกิน
Ja,
นี่นะคะ แป้งแฮมเบอร์เกอร์ของแก ไข่ที่ต้มมาค่ะ แกบอกว่าแกเผื่อผักกาดหอมสองลูกจ้ะ เหลือสกวตเหลือซูกินี่อยู่นิดนึง แกเอามาใช้แทนแตงกวาค่ะ อันนี้เป็นแผ่นแฮมเบอร์เกอร์สำเร็จนะคะ คุณเลมโบเขานำมาทอดจ้ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะ ทอดแล้วแกก็ใส่พริกไทยดำค่ะ แกก็ใส่เครื่องปรุงนี่ Grillkrydda ก็คือเหมือนกับว่าสำหรับการปิ้งย่างอะไรนั่นแหละ แกทอดของแกนะคะ อันนี้เป็นแผ่นแป้งแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้เป็นชีสค่ะ นี่ก็ผักที่แกเตรียมไว้ใส่นะคะ ก็มีซอสกระเทียมนะคะ ตามด้วยซอสของแฮมเบอร์เกอร์นี่แหละค่ะ แอบมาดูหม้อนึ่งสักหน่อย คุณเลมโบ้บอกว่า มีของกินทุกอย่างเลย <laughs> ถึงได้ติดบ้านกันทั้งคู่จ้ะ อยากกินอะไรเราก็ทำกิน ปิดไว้อีกนิดนึง Nej tack, älskling, tack snäll. ไม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณเลมโบ้บอกอยากจะให้ทานสเต็กด้วย <laughs> คุณเลมโบ้บอกอยากจะให้ทานแฮมเบอร์เกอร์ด้วย แกบอกว่าผมคิดถึงคุณทุกครั้งที่ทำอาหาร บอก เราก็มีอาหารอยู่แล้วอะค่ะ ลืมบอกไปว่าเห็ดของเราพืชผักสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาจัดจานค่ะ หอมก็จะรีบทานแล้วคุณเรมโบ้ก็จะไปทานที่หน้าทีวี จากนั้นก็จะได้ดูหนังด้วยกัน เพราะว่าแกทอดของแกสองแผ่น แล้วแกก็บอกทอดให้ผักกาดหอมอีก แกทอดของแกสองแผ่นแล้วทอดอีกแผ่นหนึ่งให้ผักกาดหอมบอกว่าไม่เอาได้ไหม ได้แล้วจ้า ผักของเรานะคะ อื้อหือ หอมหอม หอมไปหมดเลย เสียงคนหัวเราะดังมาก มาจ้า มาทานข้าวด้วยกันจ้า โอ้โห มื้อนี้อร่อยอีกแล้วจ้า ตามนี้เลย ก่อนจะมานั่งทานด้วยกันนะ หอมก็จะให้มาดูใกล้ๆนะคะ ระหว่างเห็ดแม่ไก่ส้มนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเหมือนเนื้อไก่นะ เนื้ออกไก่ Svoventicka ในภาษาสวีเดนนะคะ หรือว่า Chicken of the Wood ค่ะ เป็นเห็ดที่มีรสชาติหอม อันนี้เราเก็บตอนที่เขาดอกอ่อนนะคะ ดอกอ่อนเขาจะนิ่มแบบนี้นะ นิ่มแล้วก็ละมุนลิ้นมาก แต่ถ้าดอกแก่เขาจะดูแห้งๆ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ขึ้นกับตอต้นเชอร์รี่ค่ะ ดูความน่ารักของคุณแลมโบ้จ้ะ แกบอกว่าผมคิดถึงคุณทุกครั้งที่ได้ทำ แล้วหอมก็ยังไม่ทาน หอมบอกว่าขอเก็บไว้ก่อนนะ มาจ้า มาทานข้าวด้วยกันจ้า กับข้าวของเราวันนี้คือ เอาแฮมเบอร์เกอร์มาแลกก็ไม่ยอมจ้ะ ต้องขอบคุณพ่อบ้าน <laughs> น่ารัก เรามาเริ่มกันที่เห็ดแม่ไก่ส้มนะคะ นานๆหอมก็จะออกมาทานสักครั้งหนึ่ง มีความหอมหนุบๆจ้ะ อร่อยมากค่ะน้ำพริก คุณเรมโบ้ทานนะคะ เขาชอบด้วยค่ะ เอามาผัดใส่ผักรวมอร่อย วันนี้ใส่ชุดเดิมกับคลิปที่ห่อข้าวต้มนะคะ เพราะว่าวันเดียวกันค่ะ เราทานข้าวต้มกันอยู่ประมาณสัก 10 นาฬิกาจ้ะ ทานเป็นอาหารเที่ยงแล้วก็เช้ารวมกันเลย ข้าวต้ม แต่อาหารมื้อนี้เราทานประมาณ 6 โมงเย็นจ้ะ อร่อยกับซุกินี่จ้ะ คุณเรมโบ้เขาทานสดนะ เดี๋ยวทานไล่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อร่อยมาก นานๆจะได้ตำน้ำพริกแบบเต็มสูตรแบบนี้จ้ะ เพราะว่าเรามีพริกนะคะ มีเตาด้วย หมูนี่คือหอมจ้ะ กลับมาหาหมูแล้วไม่อยากจะวางเลย อร่อยมากๆ คุณเรมโบ้ ผมชอบ <laughs> ข้าวต้ม ทีนี้ก็ คนไทยเขาพาเรียกผักกุ่มนะ เขามาดองนะ แต่ว่าหอมไม่ได้มาดอง เก็บแล้วก็ลวกแล้วเอาเข้าช่องฟรีซไว้ เป็นยอดใบไม้ที่กินแล้วอร่อยมาก เขาจะคล้ายๆยอดผักเสี้ยวนะจ๊ะ หอมหอมมันมันในสวนของเรานะมี7ต้นจ้ะ อร่อยไปอีก คุณเลมโบ้เขาสั่งต้มไข่อ่ะ เห็ดจ้ะ จ้ะ เพาะเอง เห็ดผึ้งหวานในป่าคุณเลมโบ้นะ มันรู้สึกภูมิใจนะจ๊ะ เป็นเห็ดที่เราเพาะเองปลูกเองในป่า ส่วนตัวของคุณเลมโบ้นะ มันอยากเก็บไว้กินทุกดอก <laughs> หอมกรุบกรุบอร่อยจริงๆ เห็ดผึ้งหวานหวานสมชื่อเลย ดอกกระหล่ำ แกซื้อกระหล่ำมาหัวหนึ่ง เริ่มจะกินไม่ทันจ้ะ อยู่เมืองนอกของนอกเมืองจ้ะ อยู่หลังเขา ถ้าเราไม่เก็บเราไม่ตุนวัตถุดิบหรือว่าเราไม่ได้ทำกินเองอดแน่ๆจ้ะหน่อไม้นะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า หน่อไม้เฮี้ยนะคะ หน่อไม้เฮี้ยก็คือจะเป็นหน่อไม้ที่บ้องใหญ่แล้วก็นุ่มระลึกชาติได้ นุ่ม แล้วก็ อร่อยมาก ถ้าเก็บแก่ๆหอมไม่กินนะ เคยเก็บแก่อยู่ปีหนึ่ง เชื่อคำแนะนำค่ะ ตอนแรกว่าจะเก็บอ่อนๆ มีคำแนะนำมาบอกว่า รอให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อน เขาจะได้หลายกิโล พอเก็บเอาไว้หลายหลายกิโลจ้ะ เอามาทำกินแล้วมันแห้ง มันไม่ชุ่มนุ่มแบบนี้นะ ไม่แน่ใจว่าน้องสาวคนไหนเนาะที่ถามมาว่าปีนี้ไม่เห็นพี่เก็บ เห็ดแม่ไก่ส้มเลย เก็บนะคะ ดอกสวยด้วย เดี๋ยวโชว์ภาพให้ดูจ้ะ ปี 2568 นี้นะ กินไปกินมาเขาก็คล้ายๆกับ ยอดอะไรนะ ยอดผักไทรอ่ะ ยอดไทร ผักไฮ โอ้โอ้โอ้ my god เห็ดผึ้งหวาน นี่เห็ดเก่าลัดจ้ะ เห็ดยังเป็นดอก ต้องผ่าครึ่งนะคะ เห็ดผึ้งหวานนี่หอมไม่กล้าเก็บเป็นดอกไว้นะ ต้องผ่าค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีด้วงมีหนอนเปล่า สุดยอด แฮมเบอร์เกอร์พี่โบเป็นหมันนะ อร่อยไปหมดอ่ะ สุดยอด เผ็ดอยู่นะคะ อร่อย ทานให้ชมครบแล้วนะคะ เห็ดผึ้งหวานก็หวานจริงๆจ้ะ หน่อไม้นี่ก็คือสุดยอดจ้ะ เห็ดแม่ไก่ส้มยิ่งเหนียวแล้วมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวด้วยนะ อิ่มจากตังอยู่ครบจ้ะ แถมยังมีข้าวต้มมัดอีกนะคะ ก็เราก็แพ็คใส่แยกถุงไว้นะคะ เอาเข้าตู้แช่ไว้ได้ ถ้าคิดว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะทานไม่หมด เอาเข้าตู้เย็นไว้ก็ได้จ้ะ เวลาเราจะทานแล้วก็มาอุ่นเหมือนนึ่งข้าวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ คลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูหนังฟังเพลงกับคุณแลมโบ้ก่อนนะคะ เพราะว่ากับวันอังคารแกก็ไปทำงานจ้ะ อยู่เป็นเพื่อนแกหน่อย ให้กำลังใจแกค่ะ แกก็รอดูหนังพร้อมกับผักกาดหอมนั่นแหละ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ครัวไทยในสวีเดนไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ